สาวอเมริกันคนนี้เธอย้ายมาอยู่เมืองไทยได้เกือบปีแล้ว เธอเล่าว่าเธอดีใจมากที่ได้ตัดสินใจย้ายมาเมืองไทย เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เธอสามารถหลุดพ้นออกจากระบบเดิมๆของอเมริกาได้ แม้มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ต้องปรับตัว แต่การใช้ชีวิตในเมืองไทยทำให้เธอค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เธอขออยู่ประเทศไทยต่อไปดีกว่าจะใช้ชีวิตอีกหนึ่งวันในอเมริกา เธอเล่าว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา สิบเอ็ด เดือนแล้ว และฉันรักทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่อย่างสุดหัวใจ แม้แต่สิ่งที่ฉันไม่ชอบ ฉันก็ยังรักมันอยู่ดี เรามาแบ่งปันข้อมูลกันเถอะ เพราะคนที่มีลักษณะเหมือนฉัน มักจะคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่ฉันมาอยู่ตรงนี้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่า สิ่งที่เคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้จริงๆ ฉันอยากยอมรับความจริงว่าการจะเปลี่ยนความคิดเพื่อหลุดพ้น และทิ้งทุกอย่างที่เคยรู้จักมา ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ ระบบ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุ้นชินในสหรัฐอเมริกา แล้วเดินทางมาที่นี่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เช่นเช่าคอนโด ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ สร้างชุมชน และนำแนวคิดใหม่ๆ เข้ามาใช้ในชีวิต มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การใช้ชีวิตในประเทศไทย ทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปทั้งชีวิต เพื่อนๆ และครอบครัวฉันแทบจะจำฉันไม่ได้ แม้แต่ตัวฉันเองก็ยังจำตัวเองไม่ได้ แต่ฉันกลายเป็นตัวของฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เคยมีมาในชีวิตนี้ และถ้าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิต เลือกเสี่ยงและเดิมพันกับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เม็กซิโก บราซิล ไทย หรือบาหลี ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะสิ่งนี้มันไม่ง่ายเลย มันไม่ง่ายเลยที่จะต้องอยู่ห่างไกลจากครอบครัว มันไม่ง่ายเลยที่ต้องรู้สึกเหมือนพูดคนละภาษา เพียงเพราะคุณเลือกจะทำอะไรบางอย่าง แล้วคนอื่นคิดว่าบ้า ตอนนี้ฉันใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นอยากใช้ ฉันมีชีวิตที่ทำให้คนอื่นอยากรู้ว่าเขาทำได้ยังไง ตอนนี้ฉันขอพูดเลยว่า ฉันขออยู่ประเทศไทยต่อไป ดีกว่าใช้ชีวิตอีกหนึ่งวันในอเมริกา นี่ไม่ใช่โพสต์ด่าหรือเกลียดสหรัฐนะ แต่มันคือโพสต์ของคนที่รอดจากระบบของสหรัฐมาได้ และตัดสินใจที่จะเลือกชีวิตในแบบของตัวเอง ถ้าคุณกำลังคิดจริงจังเกี่ยวกับการย้ายมาอยู่เมืองไทย อย่าให้พวกที่ชอบขัดขวาง หรือพวกที่ชอบขู่ให้กลัว มาทำให้คุณพลาดโอกาสในการเรียนรู้ เพราะทุกวันนี้ที่คุณลังเล ก็คืออีกหนึ่งวัน อีกปี อีกทศวรรษ ที่คุณจะต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่ในสถานการณ์เดิมๆที่คุณไม่พอใจอยู่ตอนนี้ ส่วนใหญ่แล้วคนที่พูดจาให้กลัว หรือมาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ว่า อย่ามาเลย หรือมันไม่ดีอย่างที่คิดหรอก พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะเหยียบออกจากประเทศตัวเองด้วยซ้ำ พวกเขาไม่มีทางทำในสิ่งที่ฉันทำ พวกเขาไม่กล้าไปอยู่ประเทศอื่น พวกเขากลัวเกินไป ดังนั้นถ้าคุณกำลังเสียเวลาเถียงกับคนพวกนี้ในคอมเมนต์ หยุดเถอะ ประหยัดพลังงานไว้ดีกว่า ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการเถอะ ทำในสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อให้ได้ชีวิตที่คุณอยากมี ด้านความคิดเห็นของชาวต่างชาติ บางคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ในการย้ายมาอยู่เมืองไทย ส่วนบางคนก็บอกว่ากำลังวางแผนจะย้ายมาอยู่เมืองไทยเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูนะฮะ ความคิดเห็นนี้บอกว่า โปรดอย่าบอกให้คนผิวดำมาที่ประเทศไทยมากขึ้น เหตุผลก็คือเพราะที่นี่ดีมาก ความคิดเห็นต่อไป วิดีโอนี้ทำให้ฉันน้ำตาไหล ฉันกำลังจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองไทยในอีกสามสัปดาห์ข้างหน้า นับเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันเลย ความคิดเห็นต่อไป ฉันก็อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนกันที่ภูเก็ต แล้วก็พบว่าคนท้องถิ่นที่นี่นิสัยดีกว่าคนชาติเดียวกับเราซะอีก ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยู่ที่นี่มา ยี่สิบสาม ปีแล้ว แล้วก็ยังรักมันอยู่ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ยอมรับความแตกต่างมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสีผิวหรือศาสนา ทุกคนได้รับการยอมรับที่นี่ ความคิดเห็นต่อไป ฉันย้ายออกจากอังกฤษมาเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน แล้วย้ายมาอยู่ประเทศไทย ตอนแรกมันยากมากเลย เพราะช็อกทางวัฒนธรรม แต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่มา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว แล้วก็รักที่นี่มาก ไม่นานมานี้ฉันเพิ่งแต่งงานกับผู้หญิงไทยที่แสนวิเศษ และซื้อบ้านให้เราสองคนอยู่ด้วยกัน ความคิดเห็นต่อไป นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงวางแผนจะย้ายไปอยู่ที่ไทย ฉันอยากใช้ชีวิตในที่ที่รู้สึกว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่ซึ่งความพิการและการมีตัวตนของฉันได้รับความเคารพ ไม่ใช่ถูกเกลียดชัง ความคิดเห็นต่อไป ฉันหวังว่าฉันจะได้ย้ายไปอยู่ประเทศไทยในช่วงนี้ของปีหน้า ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะออกจากออสเตรเลีย ฉันรักออสเตรเลียนะ แต่ค่าครองชีพที่นี่มันแพงเกินไป รัฐบาลออสเตรเลียเหมือนกำลังพยายามจะฆ่าประชาชนของตัวเองเลย ความคิดเห็นต่อไป ฉันย้ายมาอยู่ประเทศไทยหลังจากหย่าร้างเมื่อสามปีก่อน ขายบ้านและทุกสิ่งที่สะสมมาตลอดชีวิต เริ่มต้นใหม่แบบจริงจัง มันไม่ง่ายเลย แต่ทุกด้านของการสร้างชีวิตใหม่ที่นี่ ให้ความรู้สึกคุ้มค่ากว่าการใช้ชีวิตในอเมริกาเยอะมาก ความคิดเห็นต่อไป ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยแล้วก็คิดถึงที่นั่นมาก อยากย้ายไปอยู่ที่นั่นแบบสุดๆเลย โดยเฉพาะผู้คนที่นั่นมีจิตใจงดงามจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้ฉันเป็นคนอเมริกันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ประเทศไทยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านจริงๆ แน่นอนว่าฉันมีญาติอยู่ที่นี่ด้วย ฉันได้รับพรและสิ่งดีๆมากมายในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ในช่วง สิบหก เดือนที่ผ่านมา ฉันใช้เวลาหลายเดือนอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย และรู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ การกลับไปอเมริกาครั้งล่าสุดทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดมาก ตอนนี้กำลังเก็บของเตรียมย้ายแล้ว ความคิดเห็นต่อไป ฉันเกษียณมาอยู่ที่นี่ได้ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ฉันพูดและเขียนภาษาไทยได้ในฐานะชาวอเมริกันผิวดำ อย่ากลัวที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆเลย เอาล่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจจะมีบางส่วนที่แปลผิดพลาด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ.